ขาเอาขา
นี่เลยโอ้โอ้คนจะปั่นจักรยาน
ปั่นได้ดีครับปั่นเดินหน้าไป เอาปั่น
ปั่นคันเล็กๆไปคันนั้นไป
คันเล็ก
เล็กฮะไปปั่นเขียวๆไป เอาดิปั่นมา ปั่นมาเร็วๆโอ้ยชนเลย ปั่นมาดิ ปั่นมาไหนปั่นมาดิเร็วๆปั่นมา
ไปหาป๊าป๊าไป
เร็วๆ
ปั่นไปหาป๊าป๊า
นะปั่นมาเร็วๆ
เอาขาขึ้น ขาเหยียบตรงนี้ขาเหยียบที่ปัดนะ เอาปั่นทีไป
ถีมา
ที ไป
เฮ้ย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 
ทีไป
เฮ้ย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 
ไปทีไปที่โลก มันเป็นเนินทีเนี้ยมันไหล
เฮ้ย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  อุ้ย ปั่นมาเลยครับโอ้ โอ้ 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 โอ้ยหัว ปั่นมาสิครับปั่นอย่างเงี้ยงานแบบปั่นแบบไหนเร็ว
มันเตี้ยไปป่ะ แม่ซื้อคันใหม่ให้ ขายาวแล้ว ไหม อันนี้ไหม เอาลงเอาคันนี้
ปั่นยังไงจ้าปั่นจักรยาน แบบนี้ ขึ้นนั่งดีๆครับ
ไป
ไปเลยไถไป
ไถ เออไป
ไถมา ไถมา
ไปหาป๊าป๊านุ่น
ไถมาจ้า
ไปหน้าบ้านนุ่น หน้าบ้านหาป๊าป๊า เลี้ยวไป หาป๊าป๊านุ่น ป้าหาป๊าป๊าหาป๊าป๊าอยู่นี่ เออ
ปั่นยังไงดูดิ ปั่นเป็นไหม พร้อม
เอาขาขึ้นขึ้นแม่ดันให้ขาขึ้นเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ปั่นมาเลย ปั่นมา อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ขาดแล้วมั้งไงเฮ้ย ปั่นได้ไหมคะ พร้อม
เอาถ่ายไปลูก ถ่ายไปหาป๊าป๊าไปแล้ว
ไถก่อนนะอันดับแรกต้องไถก่อนนะบ๊ายบายบายใครลูก
อาเลี้ยว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนั้นปั่นไม่ได้นะ อ่ะปั่นคันนี้อ่ะขึ้นดิครับขึ้นดิ พร้อมขึ้นดิ พี่พร้อมขึ้นเลย ขึ้นยังไง หืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหม ได้โอ้ยเก่งปั่นมาเลยปั่นมาไปปั่นไปหาแม่เลย พี่พร้อมครับปั่นไปหาแม่แม่อยู่ไหน ฮะ ปั่นมาเร็ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยแข่งกันกับแม่ไหมเนี่ยแข่งกันกับแม่ไหมหนุ่นนุ่นแม่นุ่น แม่อีกนั่นอีกคันนึงนุ่น เฮ้ยแข่งกันนี่ เฮ้ยโอ้ยถอยหลังก็เป็นเหรอ นี่หนีหนีเร็ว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 หนีพร้อมหนีมา หนีพร้อมหนีมาหนีพร้อมหนีมาหนีพร้อมหนีมาเร็วเร็ว หนีพร้อมมา หนีพร้อมหนีพร้อมโดนจนแล้วปั่นมาดิปั่นมาดิ
ไปเร็วหนีหนีหนี โดน
เฮ้ย